สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม Tatonk Speed ครับวันนี้มาทดสอบ ชุดคาบูผ้าปั๊มนะครับสำหรับใส่เครื่อง TD40 นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับตัวนี้จะเป็นคาบู ใหม่ๆนะครับ จะทำคลิปแบบยาวๆเลยนะครับจะไม่ตัดคลิปนะครับ ถ้าเป็นชุดที่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะใส่กรองอากาศให้เรียบร้อยนะครับ น้ำมันไม่ขึ้น เติมน้อยไปหน่อย อ๋อสายหลุด โอเคถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้สายมันแข็งเนาะ มันก็เลยหลุด แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวลองเสียบอีกทีดีกว่า ไม่ถึงสายมันแข็งมากนะเดี๋ยว โอเค นะเครื่องเย็นยังเย็นอยู่เลยนะครับนี่ยังไม่ร้อนเลย ดึงปุ๊บติดปั๊บ โอเคแจ๋ว ฝากไว้ด้วยนะครับงานเครื่องงานดัดแปลงนะครับทักมาที่เพจ Scooter DIY Thailand by Tatonk Speed นะครับหรือว่า Facebook Tatonk Speed นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆสวัสดีครับ